นี่สีไม่ใช่สีไฮไลท์ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ตอนนี้เราก็ยินดีกับผู้ชนะเหมือนกันนะครับ ที่ อุ้ยพี่ได้หอมแก้มเลยนี่ใช่ไหม
ถ้าถ้าเราอยากหอมพี่ให้หอม
เอ้ยผมแพ้ดิ
ไปเลยก็ก็
ผมเป็นคนรักษากฎ
อะไรนะ
เป็นคนรักษากฎ
เดี๋ยวพี่ให้หอมแก้ม
ไม่เป็นไร
นานๆพี่จะให้หอมแก้มที
ผมเป็นคนรักษากฎ
นานๆพี่จะให้หอมที
ไม่ได้พี่ชนะไง
ได้ ไม่เป็นไร
ผมแพ้ผมผมเป็นคนที่แบบยอมรับความจริง
คนชนะจริงๆคนที่เสียสละพี่เสียสละให้เราหอมแก้มพี่ก็ได้
<laughs> อ้าวนี่ไงพี่ก็ชนะไงพี่เสียสละไง
ก็ใช่ไงพี่เสียสละให้เราไง
พี่ก็ชนะไง
เดี๋ยวพี่เสียสละให้เราหอมแก้มพี่ไง
ไม่เอา
อ่า ได้ปะเนี่ย ไม่ใช่ไฮไลท์ใช่ไหม
คือที่ทาตา อันนี้ผมไม่รู้นะผมรับจากพี่ทีมงานมานะ
พี่ทาทายบอกว่าอย่าทาเล็บ
อย่าทะเล็บ
ต้องทำแบบนี้ป่ะเวลาเขาแต่งกันนะ
มันก็เขียนยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเอาแค่ตรงกลางแล้วกัน
ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าพี่มอลลี่ไม่มาแล้วนะให้กัฟแต่งหน้าให้
เละนะไม่ได้ไลฟ์บอกเลย
มาเรามาย้ำก่อนครับตอนนี้ของเซต B กับเซต A เหลือน้อยแล้วครับผมทุกคน
รีบๆสั่งกันเลยนะครับ
อะไรนะเรียกอะไรฝั่ง
สั่งสั่งสั่งสำหรับเซต
เรียกฝั่ง
A ก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับผมแล้วก็เซต B สามพันห้าร้อยบาทครับผม
เซต B ก็ อ่า ครับผม อ่า
ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งแอปพลิเคชันชื่อว่า Honey Zap ครับ อ๋อชื่อคน Honey Zap
อ๋อ <laughs> นึกว่าแอปพลิเคชัน อ๋อของพี่ที่ประมูลได้ใช่ไหมครับ พี่ที่ประมูลในราคา สองหมื่นบาทไป
แล้วอ่านแล้วเนี่ย Honey App อะไร
อันนี้อันนึกว่าเป็นแอปใช่ไหม
หรือว่า เดี๋ยวเป็นแอปพลิเคชัน Honey Zap ครับผมเป็นคนที่ได้ของรางวัลไปครับผมเจ
เย่
ก็เดี๋ยวแอปพลิเคชันทางทีมงานจะติดต่อไปครับ
<laughs> ฮันนี่แซบ
Honey Zap ไม่ใช่ Honey App นะ พร้อมยังครับ
พี่อะพร้อมยัง
พร้อมมาตั้งนานแล้ว
เอามามา
เข้ามาใกล้ๆหน่อย เข้ามาใกล้ๆดิ อะไรยัง
อ่ะ โอเคพี่จะหอมแล้วพี่บอกนะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ติดไหม
มันติดไม่เห็นหมดเลย
อุ้ยกลายเป็นปากสวยเลยเนี่ยพี่
สุดยอดมากครับ
ชมพูเลยนะ
โดนแค่ข้างล่างเองอะ
ข้างล่างผมทาเยอะกว่าไง
เออข้างบนมันไม่เป็นรอย
ทาข้างบนนิดเดียว
ไหนขอเป็นรอยข้างบนดิ